ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผม กลับมาอีกแล้วใน Dead by Daylight Mobile Killer นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นน้องลัลลาบายรวมถึงแนะนำ perk และแนวทางในการเล่นนะครับผม วันนี้ผมมาในชุดของ เอ่อถ้าจะให้ผมตั้งเองเหรอครับ ชุดนี้ก็คือชุดน้องเหมียวทาสแมวเนาะ ก็ไม่ต้องบอกเหตุผลที่ซื้อชุดนี้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่า อย่างเดียวเลยคือหน้ากากมันเป็นแมวอ่ะ มันน่ารักมากเลย ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ถึงกับเป็นทาสแมวนะครับผม เพราะว่าที่บ้านผมไม่ได้มีแมวนะ <laughs> มีแต่หมาอ้วนๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม โอเค เอาล่ะทีนี้เรามาดูชื่อชุดจริงๆกันดีกว่านะครับ ซึ่งชื่อชุดจริงๆชุดนี้จะชื่อว่านางแมวนะครับ อย่าไปกลัวมันเลยหนูพวกนี้ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวได้เวลา ได้เวลาเล่นแมวไล่จับหนูแล้ว <laughs> What the fuck ไม่ใช่ทอมแอนด์เจอรี่นะเพื่อน โอเคนะครับ ซึ่งชุดเนี้ยผมที่ผมบอกนะก็คือซื้อเพราะว่าหน้ากากมันเป็นแมวรวมถึงมีผ้าคลุมหัวนะครับคล้ายๆกับหนูน้อยหมวกแดงเนาะ ซึ่งข้อเสียใหญ่ของการใช้ชุดนี้นะครับ ที่ผมเจอมากับตัวเลยก็คือ เซอร์ไม่เคยเกรงกลัวนะครับ โดนบูลลี่หนักมาก ทั้งย่อทั้งติ๊กไฟฉายใส่อะไรสารพัดสารเพนะครับ ซึ่งเนี่ยเห็นน้องน่ารักขนาดนี้แล้วอย่าบูลลี่น้องกันเลยเนาะ โอเค แต่วันเนี้ย คือสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยครับ คือตัวขวานมันเนาะมันไม่เหมือนขวานนะมันเหมือนแท่งอะไรสักอย่างที่มีมีดติดอยู่นะครับผม ผมก็เลยจะเอาขวานที่แบบ เป็นขวานจุติไปนะ โอเคครับ เราพูดมาเนิ่นนานเราก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า ครับผม เอาละครับ เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วเนาะ โอเค ก็สำหรับน้องต่ายสไนเปอร์นี้นะครับผม จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเดินช้านะ เริ่มเกมมาเราก็เดินหาก่อนเลยนะครับผม เหมือนผมจะเห็นอะไรแวบๆ โอเคเดวิดนะครับผมแม่มียึกยักยึกยัก ถ้ายึกยักอย่างเงี้ยฟาดเลยนะครับผม โดนไปหนึ่งที เนี่ยเขาเผลออย่างเงี้ยเรามีโอกาสปาได้นะครับ โอ้โห โดนซะงั้น โคตรฟลุกเลยนะครับผม เอาจริง โอเค เราแขวนเลยนะครับ โชคดีนะที่เราเจอคนแรกไวนะครับผม เนี่ยเขาแทบจะยังไม่ได้แตะเครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟกันเลยนะ เราก็แขวนได้หนึ่งคนละ รีบเดินหาคนต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่โซนเครื่องยากมากๆเลยนะครับผม รวมถึง perk ผมยังไม่ครบด้วยเนาะ ก็จะไม่มี perk คุมเครื่องตอนเริ่มเกมเลยนะครับ เอ้าผมเห็นขีด อ๋อ คอเด็ดนะครับผม เนี่ย คือเวลาเจอตัวกระต่ายเซอร์จะชอบยึกยักกันตลอดเลยนะครับ ติดต้นไม้อีก what the fuck เนี่ยแล้วก็เมตร L นะครับ เป็นเมตรที่เล่นยาก อือหือไม่โดน คือเนี่ยมันปาก็ยากนะครับ เพราะช่องมันปาน้อย ถ้าเราไม่ได้เอา add-on ยกขวานไว้อะแต่เนี่ยเขาวิ่งออกขวาผมจะลองวัดนี่หน้าต่างไปเลยนะครับผม คือจังหวะอย่างเงี้ยต้องกะเอาล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยเขามีสายโยกซ้ายโยกขวานะครับผม ผมจะไม่เสียเวลาปาขวานะ วิ่งตามไปฟาดเลย จะไปไหนเพื่อนนี่มันทางตรงอ่ะ โอเค ไม่รู้ว่าใครไปช่วยเดวิดนะครับ เราลงใต้ดินเลยแล้วกัน จะได้เขาจะได้เสียเวลาวิ่งมานานนะครับ เพราะว่าตัวเราเป็นตัวที่เดินช้ามากๆนะ โอเค เติมขวานก่อนนะครับ หลังจากแขวนเสร็จอะเราควรจะเติมขวานทุกครั้งนะครับผม มันจะ เอ่อ ไม่เสียเวลาในการไป reload ขวานเวลาไล่ล่านะครับ ทำให้ไล่ล่าได้ต่อเนื่องเลย เอ้ย ผมเห็นรอยเท้า เอ้ย อะไรขาวๆ เนียนเลยนะเพื่อน แหม อดัมนี่ โอเค อื้อหือ ดักนะครับ แต่เขาไม่วิ่งเข้ามา เอ้า วิ่งติดต้นไม้ซะงั้น งงไปป่ะ โอเค มีคนไปช่วยคอเด็ดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราแขวนอดัมต่อเลย คือตาเนี้ยสตาร์ทมาดีมากนะครับผม คือแขวนปุ๊บ ช่วยปั๊บ แขวนปุ๊บ ช่วยปั๊บ คืออย่างเงี้ยเป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ตัวกระต่ายโดนพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเซอร์เจนรัดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมหนักเลย โอเค อดัมมีหลุดฮุกนะครับ เดี๋ยวเราซ้ำเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้มีใครมาช่วยนะครับ จะให้ผมทำเมินแล้วไปไล่ตัวอื่นต่อมันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะ เนี่ยเขาวนลมนะครับ สับดีครับผม จริงๆวนลมอย่างเงี้ยไม่ควรทำนะครับ คือควรจะหาไม้ที่ใกล้ที่สุดนะ แล้วค่อยวนนะครับผม เพราะวนลม killer ยังไงตามไปตียังไงก็โดนนะครับ โอเค ผมเหมือนเห็นขีดขึ้นนะ มีคนอยู่ โอ้โห มันไม่ทันนะครับ ผมไม่ได้เอา add-on เอ่อ ยกขวานไวมานะ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเป็นนะครับ เราวนตามไปเลย แล้วพอใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาจะพับแล้ว เอา <laughs> รู้ว่าเขาจะพับแต่เบรกไม่ทัน what the fuck ตอนนี้เขาไปช่วยแล้วรีบปาก่อนเลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะเพื่อน ความแม่นมันไม่เข้าใครออกใคร โอเค เดี๋ยวซ้ำมาดำเลยแล้วกัน เอ้า ผมนึกว่ามันไม่มีไม้ โอ้โห โดนสตันหน้าแตกไปสองรอบแล้วครับตอนเนี้ย เอ้ย ไม่โดนได้ไง โอ้โห ปาระยะอย่างงี้ไม่โดน อื้อหือ วิ่งฉีกไปแล้วด้วย โอเค เขาแอบนะ เขาแอบ เราจะแกล้งทำมึนๆนะครับผม เพื่อน นี่มันมุกเด็กน้อย โอเค อดัมตายแล้วนะครับผม แล้วเขาก็ปั่นเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วด้วย โอ้โห โอเค ตรงนี้มีคนปั่นอยู่นะครับผม ตื้อไปก่อนแล้วกัน น่าจะแอบอยู่แถวนี้ ในตู้หรือเปล่าเพื่อน โอ้โห ว่างเปล่านะครับ น่าจะหลบอยู่ข้างหลัง อ่ะอ่ะอ่ะ เห็นแล้วเดวิด โดน โดนดิครับ หน้าแตกไปดีจังหวะเนี้ย เดวิดนี่มันแสบจริงๆเลยว่ะ โอเค ตรงเนี้ยต้นไม้มันขวางอยู่หมดเลยนะ แต่ตรงนั้นนะมันจะมีมุมผมจะลองปาดู โอ้โห ไม่โดนว่ะ เกือบนะครับ น่าจะเฉียดหัวไปหน่อยเดียวอะ แล้วเขามาเล่นจุกเด็กอย่างเงี้ยด้วย คือตัวกระต่ายเป็นตัวที่แพ้จุกเด็กมากนะครับ เพราะว่า ตัวเขาเดินช้านะ แล้วเจอวิ่งแบบหลบมุมอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ลองปาดูแล้วกัน อืม มันไม่โดนนะครับ ตรงนี้มันมีกล่องขวาง เอาละ เดวิดเล่นจุกเด็กละ พับด้วย อืม เนี่ยคือมันยกขวานช้ามากเลยนะครับผม เอาลองอีกที อืม <laughs> คือแบบ โอ้ย ผมก็ไม่ได้ปาแม่นอะไรหรอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเล่นแบบ น้อยมากนะ เพราะว่ามันโดนบูลลี่อะครับผม โอเค แต่อันนี้เขาฉีกขวามา น่าจะโดนแล้วนะครับ เพราะว่าทางขวาเนี่ย มันอย่างเก่งก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงโรงงานอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันทำให้หัวร้อนมากเลย เอาจริงป่ะ เนี่ยโดนหน้าต่าง เข้าไปตามเลยนะครับ ถึงผมไม่มีกั้นเครื่องเนี่ย โดดกลับ อื้อหือ เพื่อนมันแสบจริงๆว่ะตัวเนี้ย ตามต่อตามต่อ เริ่มเดือดแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเดือดระอุแล้ว แต่ตอนนี้น่าจะโดนแล้วล่ะเพื่อน จะหักไปไหน เอ้า โดนหน้าต่างใช้ โดนซ้ำดิครับผม โอเค ด้วยความโมโห ตึบไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาเดวิดลงใต้ดินเลยนะ เหมือนมีรอยเท้าคนลงมานะครับ แล้วผมเดินติดอะไรวะ เนี่ยครับ มีรอยเท้าคนนะ แม่ นึกว่าเราไม่เห็นมั้ง จะแอบอะไรเพื่อน นี่ไง ช่วยไม่ดูตามาตาเรือนะครับผม ถ้าหลบในตู้อ่ะ ผมมีโอกาสที่จะเปิดตู้ว่าวนะ แต่เขาเลือกที่จะไปแอบมุมนะครับ แล้วผมเห็นนะ เพราะว่าสีผมเขามันเด่นชัดมากเลย ไปเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนกันนะ จะได้ไม่เหงา โอเค เดวิดปล่อยตายเฉยนะครับผม อะไรจะ โอเค เครื่องนี้เขาปั่นเยอะแล้วนะเนี่ย แม่ได้ใช้กระทืบแรงสักทีนะครับผม เอามานี่แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย เหมือนเขาจะไปช่วยกันแล้วนะ นั่นไง เดี๋ยวผมง้างขวานรอเลย โชว์มันต้องโดนดิเพื่อน <laughs> ปาตีนแตกเลยนะครับเมื่อกี้ โอเค เอ้ย มีตายยากว่ะ มันสายไปแล้วเพื่อน ไม่รู้จัก American Sniper เหรอ เคยดูไหมเนี่ย นั่นนั่นเฟิงหมิน เฮ้ย ไปไหนอะ เอ้า ช่วยเลยเหรอ อะไรมันจะโหด อื้อหือ ระฆังยกหนึ่งเริ่มไปแล้วนะครับผม เป้งทีเดียว เนี่ยคือ ผมอะ คือถ้าเจอ เจ็ดสิบสอง นี่ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ถ้าเจอไอ้พวกแบบโยกซ้ายโยกขวาที่มันไม่มีแพทเทิร์นอย่างเงี้ย อืม ไม่โดนอีก นั่นตายยากด้วย หนึ่งว่าวอีกแล้ว เนี่ยคือเขาโยกแบบ เนี่ยผมจะแพ้พวกที่โยกไปโยกกลับ เดี๋ยวโยกไป คือมันไม่ใช่การ เจ็ดสิบสอง นะครับ มันแค่เหมือนวิ่งมั่วๆ แล้วเราเดาทางเขาแบบไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมปล่อยนอนก่อนแล้วกัน เผื่อเก็บสีได้นะครับ แต่ว่าถ้านานไปเนี่ย เติมขวานก่อน ถ้านานไปผมก็จะแขวนเลยนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากนะครับ แต่เรารู้แล้วล่ะเฟิงหมินกับคอเดตเนี่ยมาด้วยกันแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ทิ้งกันเลยนะครับ อย่างเดวิดอ่ะอาจจะมาเดี่ยวนะ เพราะว่าปล่อยตายเลย เงียบจังเลยนะครับผม หาไม่เจอ โอเค ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า เอ้ย เหมือนผมเห็น โอเคมาแล้วนะครับผม มันต้องโดนดิเพื่อน โอเค ไม่เป็นไร เอาคอเด็ดแล้วกันครับ เฟิงหมินปล่อยไปก่อน เอาอีกแล้ว เข้าเมด เมดแอลอีกแล้วนะครับผม โอเค แต่คราวนี้เขาวิ่งฉีกนะ ตายยากยัง ตายยากยัง ตายยากไปดิ โอเค อืม มันไม่เข้าทางนี้ว่ะ อืม มันเฉียดอีกแล้วว่ะ เอาละครับ ยาวแล้วครับอย่างนี้ โอเค เราสะบัดหน้าหลอกไฟไปนะ เขาต้องโดดแน่นอน อันนี้ต้องโดดละ โพะเต็มหลังไปดิเพื่อน สวยงามนะครับผม ขี้เกียจหานะครับผม ผมแขวนเลยแล้วกัน ถ้าเขาเจอหลุมก็ปล่อยเขาออกไปนะ อโซะไป อ้าว คอเด็ดตายเลยนะครับผม เติมขวานก่อน เผื่อเจอจะได้ปาหัวแตกสักที เอ้า เฮ้ย เหมือนมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับผม นั่นไง โอ้โห เพื่อน มันเนียนไปหรือเปล่าแต่ละคนเนี่ย แล้วดูสีหัวนะครับผม มันเด่นชัดมาก โอเค เขาดิ้นนะครับผม ถ้า ถ้าเขาไม่ดิ้นอะผมจะปล่อยนะ แต่เขาดิ้นผมขี้เกียจไล่ใหม่นะครับ โอเค แขวนเลยแล้วกัน เรียบร้อย สำหรับน้องต่ายนะครับผม คือมันเป็นตัวที่เล่นยากมากนะ เอาจริงๆเห็นผมเล่นมันอาจจะง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอเซอร์ตี้แข็งๆอ่ะ คือแบบมันเป็นตัวที่จุกง่ายมากอ่ะ บางคนแค่บ้านฟ้าหลังเดียวก็โดนห้าเครื่องแล้วนะครับผม ถ้าไม่มีกั้นหน้าต่างอ่ะ คือกั้นหน้าต่างจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าปาขวานไม่แม่นจริงก็ใส่มาก็ได้เนาะ โอเค สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เนี่ยเขากุญแจแดงมาสองอันเลยนะ คือแบบเคืองมากอะ เอามาทำไมกุญแจอะเพื่อน เคืองจริง อ้าว เราได้ล็อกเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูการจัด perk และ add-on ท้ายคลิปกันนะครับผม โอเค ซึ่ง add-on ชุดแรกนะครับ เป็น add-on ที่โกงที่สุดนะ ไม่ว่าจะใน พี ซี หรือใน mobile ก็ตามแต่นะครับ ซึ่งก็คือขวานแดงที่เราเรียกกันเนี่ยแหละ add-on แดงนะครับ หัวขวานสีรุ้ง ก็คือปาทีเดียวล้มเลยนะครับผม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแบบไม่บาดเจ็บก็ตามนะครับ ที่ต้องเอาไปเลยก็คือตัว add-on สีม่วงนะครับ เข็มขัดทหารราบตัวเนี้ย จะเริ่มต้นด้วยขวานเล็กพิเศษสองเล่มนะครับ ก็คือ add-on แดงตัวเนี้ยมันจะลดขวานที่เราถือได้สูงสุดไปสี่เล่มเลยนะ ซึ่งตัวลัลลาบายเนี่ยมันถือได้แค่ห้าเล่มนะครับผม ถ้ามันลดไปสี่เล่มเท่ากับถ้าเราเอา add-on แดงมาเนี่ยเราจะถือขวานเล็กได้เล่มเดียวนะครับ ทำให้ต้องใส่สีม่วง เป็นบังคับเลยนะครับ ว่าต้องใส่ add-on สีม่วงคู่มาด้วย ก็คือเราจะมีขวานในการปาทั้งหมด สาม อันนะครับผม ทำให้มีโอกาสปาโดนได้มากขึ้นเนอะแล้วก็โดนทีเดียวล้มเลยนะครับผม โอเค อีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่ใช้หวังผลนะครับผม ก็คือเล่นได้ ง่ายขึ้นแล้วก็นิยมใช้กันมากเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ add-on แดงขี้โกงเมื่อกี้นะ ก็คือจะเอาสีเขียวไปนะครับ เอ่อซึ่งตัวสีเขียวเนี้ยจะชื่อว่าผ้าคลุมผมลายดอกนะครับ เวลาในเตรียมขวานเล็กลดลดลงอย่างมาก ก็คือเวลาเราชักขวานขึ้นมา มันจะไวมากนะครับผมรวมถึงเอ่ออันนี้ควรจะใส่ไปคู่กับ เอ่อตัวสีเหลืองนะครับ ด้ามขวานไม้โอ๊กนะ เวลาลด cooldown ระหว่างปาขวานเล็กลดลงปานปานกลางนะครับ ก็คือเวลาเราปาไปอันนึงแล้วอะ เอ่อแอนิเมชันในการหยิบขวานขึ้นมาอีกอันนึงมันมันจะเร็วมากเลยนะครับผม โอเค ถ้าใส่ไปคู่กันก็จะแบบ รวดเร็วทันใจนะครับ ชักไวปาไวอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครแบบปาไม่แม่นอยากปารัวๆก็เอานี่ไปเลยครับผม เข็มขัดทหารราบเนอะ ใส่คู่กันไปเลย ปาให้ตายไปเลยนะครับ เจ็ดเล่มเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดสุดท้ายกันนะครับ โอเค ชุดสุดท้ายนี่ก็คือ เอ่อเป็น add-on เขียวที่เป็นรูปขวดนะครับ ก็คือน้ำยามีพิษเนาะ เป้าหมายที่ถูกโจมตีจะติดสถานะเอฟเฟกต์สถานะหมดกำลังเป็นเวลา เก้าสิบ วินาทีเลยนะครับ ก็คือใช้ตายยากไม่ได้ sprint ไม่ได้กระโดดข้ามหน้าต่างไปได้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าโดนขวานเหล็กเข้าไป แล้วก็อันนี้จะเอาไปคู่กับอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าก็คืออันนี้ดีที่สุดแล้วเนาะผ้าคลุมลายดอกเนี่ย ก็คือเวลาเรา เอ่อหยิบขวานเล็กขึ้นมาเตรียมปามันจะเร็วมากๆเลยนะครับผม โอเคสำหรับ add-on ของกระต่ายที่พอจะใช้งานได้โอเคก็มีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวลองไปดู perk กันเลย โอเคสำหรับ perk นะครับ ก็คือทุกตัวเนะผมจะใส่ perk คุมเครื่องไปหนึ่งอันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Hex Ruin หรือว่ากั้นเครื่องเนาะเพื่อถ่วงเวลาเซอร์นะครับ ไม่อย่างนั้นเซอร์ปั่นไฟไวเกิน โอเคสำหรับกระต่ายนะครับ Hex Ruin ไม่ค่อย work นะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เดินช้านะครับผม ควรใส่กั้นเครื่องไปมากกว่า แล้วอันที่สองของผมก็คือกั้นหน้าต่างนะครับ คือจะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้แล้วแต่คนนะครับ ถ้าคิดว่าคุณปาขวานแม่นจริง ไม่ต้องกั้นก็ได้ครับ แต่สำหรับผมก็คือมันจะช่วยลดเวลาในการไล่เซอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับ อันที่สามผมจะใส่ Thanatophobia ไปนะครับ ยิ่งเจ็บเยอะก็ยิ่งทำอะไรช้า คือมันเป็น perk ของ Nurse ที่ดีมากๆอ่ะ ใช้ได้กับทุกตัว ส่วนอันที่สี่จะเป็นกระทืบเครื่องแรงนะครับผม ก็เวลาเราตีเซอร์ล้มอ่ะ เรารู้ว่าเขาปั่นอยู่เครื่องไหนจะพยายามแขวนไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ไปกระทืบเครื่องเนาะ เพื่อจะได้ถ่วงเวลาเข้าไปอีก แต่จริงๆอ่ะ ความจำเป็นมันก็คือสอง perk นี้นะครับสำหรับผม แล้วก็อีกสอง perk อ่ะ อยากใส่อะไรมาก็ใส่เลยครับ บางคนอาจจะใส่มองฮิวก็ได้ เพื่อเวลาเขาฮิวกันใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ สามารถปาขวานไปได้เลย หรือว่า อาจจะใส่โนวันไปก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบยังไล่ไม่เก่งหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย ตัวกระต่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม หรือว่าจะใส่แบบล้มแล้วร้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่คุณถนัดเลยนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือต้องมี perk เครื่องหนึ่งอันนะครับสำหรับ killer ทุกตัวใน patch นี้ โอเคสำหรับวันนี้ ทุกคนก็คงเต็มอิ่มแบบตัว The Huntress ลัลลาบาย กระต่ายสไนเปอร์ของผมไปแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมบอกเลยแล้วกันจะเป็น Nurse นะครับ เนื่องจาก มีน้องๆขอมาเนอะว่าพี่คลิปหน้าขอเป็น Nurse ได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจัด Nurse ให้ดูเลย ซึ่ง Nurse ผมอ่ะ เป็น killer ที่ซื้อตัวที่สองเลยนะครับ ตัวแรกผมซื้อละระบายนะ แต่ว่า skin เนี่ยผมซื้อของ Nurse ก่อนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ perk ของ Nurse เนี่ยจะเป็น perk ที่ผมมีเยอะที่สุดในบรรดา killer ทุกตัวเลยนะ ก็คือมีครบเลยนะครับที่ตอนนั้นแชร์ได้ เลเวลสามหมดเลย โอเค แต่ว่าผมเล่นไม่เก่งนะ เดี๋ยว ครั้งหน้าเราไปดูกันนะครับว่า Nurse ผมจะเป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ